แคลงสงสัยในการทำงานของคุณ คุณทำตัวให้มันเคลียร์ให้มันสะอาด แล้วคุณเป็นกกตคุณก็มีอำนาจมีอะไรอยู่ในมือของคุณอ่ะ ถ้าคุณพบเจออะไรที่มันมันไม่บริสุทธิ์มันไม่โปร่งใสอ่ะคุณควรจะตรวจสอบ อย่างคนต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจะเข้ามา เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาตอนจะเลือกตั้ง เขาก็ทยอยทยอยกันเข้ามาเรื่อยแล้ว คุณก็ทำงานกันมาตั้งนานแล้วทำไมคุณไม่ตรวจสอบตรงนี้ เราภาคประชาชนเนี่ย เรายังรู้เลยว่ามีคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย เข้ามาโดยใช้บัตรประชาชนปลอม แต่คุณทำหน้าที่ตรงนี้คุณจะไม่รู้เลยเหรอ ในเมื่อคุณรู้แล้ว ในเมื่อคุณยังไม่รู้ โอเคไม่เป็นไร วันนี้เรามายื่นหนังสือให้คุณแล้ว เรามาบอกคุณแล้วเนี่ย คุณรู้แล้วอ่ะ คุณจะมีคุณควรจะมีความกระตือรือร้นในการทำงานให้มากขึ้น รีบจัดการเคลียร์ให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะคะ คุณเป็นความหวังของเรา เป็นความหวังของคนทั้งประเทศ คุณควรจะทำงานให้กับพวกเราเนี่ย ให้กับประเทศไทย ให้มันบริสุทธิ์ ให้มันโปร่งใสที่สุด คุณกินเงินเดือนของภาษีของประชาชนภาษีของประเทศไทย เป็นค่าของข้าราชการ เป็นค่าของพระราชาเนี่ย ทำงานให้กับประเทศไทยนะคะ อย่าไปหลงอำนาจนิยม อะไรที่มันเป็นของคนที่เขาไม่ไม่ไม่ดีกับประเทศเรา คิดร้ายกับประเทศเรา ทำได้ไหมคะกกตทำได้ไหมคะ คุณคือความหวังของประเทศชาติ เป็นอนาคตของประเทศไทย จุดเริ่มต้นของความถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมอ่ะ มันก็เริ่มมาจากกกตเนี่ยแหละค่ะ เราจะได้สสที่ดี ได้สสที่ไม่ดี มันก็อยู่ที่คุณที่จะมากลั่นกรองตรงนี้ คุณจะต้องเป็นหน่วยงานกลั่นกรองตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว อันนี้อะไรวันไปสมัครเลือกตั้งสมัคร สมัครพรรคการเมืองสมัครสสเอกสารอะไรคุณยังตรวจสอบยังทำอะไรไม่ ไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ ออกข่าวมาเราเห็นน่ะ เดี๋ยวอะไรเอกสารไม่ครบไม่อะไร คุณก็ตรวจสอบคุณก็เตรียมตัวทำให้ดีสิ องค์กรของคุณน่ะได้งบประมาณจากประเทศน่ะมาตั้งกี่ร้อยกี่พันล้าน งบประมาณตั้งมากมายที่สนับสนุนให้กับคุณเนี่ย งบประมาณเขาให้คุณไปเต็มที่เลยนะ คุณอยากได้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยเขาให้คุณไปเต็มที่เลย ในเมื่อคุณได้เงินไปเต็มที่แล้วอ่ะ คุณก็ต้องทำงานให้มันเต็มที่ด้วย ให้สมกับที่คุณได้เงินไป ทำได้ไหมคะกกตทำได้ไหม เราฝากความหวังไว้ที่คุณนะคะ อย่าลืมว่าถึงแม้คุณจะเป็นกกตที่เป็นหน่วยงานอิสระ มีอำนาจในตัวเอง แต่คุณถ้าหากว่าคุณทำผิดกฎหมาย คุณก็ถูกตรวจสอบได้ คุณก็สามารถที่จะถูกดำเนินคดีได้นะคะ เราหวังว่าคุณคงจะทำงานเพื่อประเทศชาติของเรา พัฒนาประเทศของเราไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรที่มันล่วงเกินไปเนี่ยเราขออภัยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ประเทศชาติของเราอ่ะได้คนดีเข้ามาบริหารประเทศชาติของเราจริงๆ ไม่ใช่คนที่จะมากอบโกยเอาผลประโยชน์ มากอบโกยอำนาจของประเทศเรา คนที่จะมายึดอำนาจของประเทศเราไป อันนี้เรารับไม่ได้ค่ะ เรารับไม่ได้ อย่าให้ใครมายึดประเทศของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ